สวัสดีครับพบกับผมครับอาจารย์ภู่คชสารครับวันนี้นะครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับกับ Channel นะครับ YouTube นะครับแล้วก็ Facebook นะครับ Taokae Cafe นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆของคนทั้ง 12 ราศีครับในช่วงปีพ.ศ. 2564 นะครับแนวโน้มของดวงของคุณนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปตลอดปีนี้จะดีหรือมีปัญหาประการใดเดี๋ยวผมจะบอกกล่าวให้คุณฟังในคลิปนี้นะครับเอาละครับคนที่เกิดลัคนาราศีสุดท้ายนะครับนั่นคือคนที่เกิดลัคนาราศีมีนนะครับในช่วงปีพ.ศ. 2564 นะครับอาจารย์มองอย่างนี้ครับว่าจังหวะชีวิตของดวงตรงจุดนี้นะครับถือว่าค่อนข้างนะฮะที่จะเริ่มนะไต่ลำดับนะเป็นมุมในทิศทางที่ดีขึ้นแต่จะต้องหลังจากช่วงปีใหม่ไทยเป็นต้นไปนะครับในช่วงต้นปีเนี่ยดาวประจำตัวของคุณนั้นน่ะในภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกว่ามีตำแหน่งเป็นนิด อาจารย์นิดแปลว่าอะไร นิดแปลว่าหมดแรงน้อยเนื้อต่ำใจเซ็งเซ็งในนายอะไรแบบเนี้ยนะฮะแต่หลังจากเข้าช่วงเมษาไปปุ๊บเนี่ยจะมีคนคอยผลักดันคุณเฮ้ย ราศีมีน รีบดำเนินการคุณนั้นเป็นคนที่มีความสามารถนะถ้าคุณไม่ทำแล้วใครจะทำล่ะเนี่ยจะมีคนคอยผลักดันนะอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะจนคุณสามารถที่จะก้าวมายืนนะข้างหน้าได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณตั้งจิตตั้งใจอะไรก็ตามทีนะหลังจากเข้าช่วงเมษาเป็นต้นไปปุ๊บนะสถานการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินก็จะมีมุมที่ดีขึ้นนะครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับแต่บางสิ่งบางอย่างนะในหลักของโหราศาสตร์แล้วนะครับนอกจากที่ตัวเองนั้นเป็นกำลังให้กับตัวเองแล้วในพื้นฐานดวงในช่วงปีนี้นะครับคุณยังมีคนมา support นะครับและบางสิ่งบางอย่างนั้นคุณจงเชื่อเขานะบางคนเขามีประสบการณ์มากกว่าคุณปุ๊บถ้าคุณเชื่อเขาปุ๊บเนี่ยชีวิตของคุณในช่วงปัจจุบันนี้อารมณ์แบบนะขับรถไปไม่ติดไฟแดงอะนะขึ้นทางด่วนวุบวุบวุบเลยนะแล้วก็จะดีแบบก้าวกระโดดหลังจากช่วงปีใหม่ไทยไปอย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับแต่ถ้ามองในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้ปีนี้ก็ใช่ว่าจะแย่นะปีที่ผ่านมาดาวการเงินติดติดขัดขัดบ้างนะครับแต่พอเข้าปีพ.ศ. 2564 นั้นตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองคุณนั้นมีมุมของความเจริญก้าวหน้ามีมุมที่โดดเด่นมีมุมที่ลงตัวมากกว่าเดิมนะครับก็ขอให้สบายใจได้ตลอดทั้งปีนะแต่ว่ารายละเอียดรายปีเป็นอย่างไรบ้างรายเดือนเป็นอย่างไรบ้างต้องไปติดตามในคลิปในช่องนี้นะครับเอาล่ะถ้ามองเรื่องเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัว จังหวะตอนนี้เนี่ยคู่ครองในช่วงต้นปีเนี่ยเป็นลาภะนะและคู่ครองมาทับจุดเกิดในช่วงต้นปีแปลว่าใครที่เป็นโสดช่วงจังหวะตอนนี้เนื้อจะหอมนะการติดต่อการปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะฉะนั้นแปลว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคนที่เกิดลัคนาราศีนี้จะมีโชคมีชัยมีความสำเร็จมากกว่าชาวราศีอื่นพอสมควรนะครับผมแต่ต้องนะอยู่ในกรอบนะของความทำงานเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมนะครับนะจิตใจดีใส่ใครคนรอบข้างก็จะจิตใจดีใส่คุณเช่นเดียวกันนะครับผมตามนี้ก็ขอฝากไว้เพราะฉะนั้นภาพรวมถือว่าราศีนี้แฮปปี้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับอันนี้คือภาพรวมคร่าวๆของคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะครับอยากรู้รายละเอียดต้องติดตามนะฮะกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งจะได้เจอกันทุกๆคลิปนะครับ